รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในแต่ละวันก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่แบบช่วยให้เขาแบบ ได้ทำกิจกรรมผ่อนคลายอยู่กับ
นะครับแป๊บหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ในสมเด็จพระเทพรัตน์ ณ หอประชุมจงกลพรหมพิจิตรโรงเรียนปทุมวิไลแห่งนี้ค่ะไปนะคะท่านชลานุชมีเพียรท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีค่ะ ปทุมธานีค่ะ ลำดับต่อไปนางสาวปรียาอังสุวรกรรมการอำนวยการและเหรัญญิกมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยค่ะ ลำดับต่อไปนายนพศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์
ท่านปริยาอังสุวร กรรมการอำนวยการและเหรัญญิกมูลนิธิสงเคราะห์เด็ก ของสภากาชาดไทย ท่านสราวุธมูลโพ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ท่านนพศักดิ์จ้างและการเกษตร การเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นเมืองส่งผลให้ส่งผลให้เกิดความหลากหลายในวิถีชีวิตของผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ดั้งเดิม
ท่านสราวุธ มูลโพ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ท่านชลานุช มีเพียร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี
ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการ
รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญ หัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติทุกท่าน
การและเหรัญญิกมูลนิธิ สงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย คุณพรชัยศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ในสมเด็จพระเทพรัตน์ เพื่อมอบแสงสว่างและการมองเห็นที่ชัดเจนให้แก่พี่น้องผู้สูงอายุ ขอน้อมจิตแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบสัมมาชีพ
นะครับหนึ่งสองสาม